สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ เบ้ย แม่ยายสม จะได้หยังกินเนี่ย
ตำบักหุ่งกับ
ตำบักหุ่ง ต้มเครื่องในขมๆ พี่น้อง ส้มผักเสี้ยนก็มี ปัดจิโต้ แคนตาลูปก็มา คักๆๆๆ บ่ทันได้ปาดดอกพี่น้อง แคนตาลูปก็ได้ มามามา แซ่บๆ นำกันครับผมนะ ต้มขม เบิ่ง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  ต้มขม ตำบักหุ่ง เบ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ส้มผักเสี้ยน จั่งซี้ล่ะ ตำบักหุ่งเฮาก็ได้ แซ่บๆ นำกัน ผักแกล้มผักแหนมเต็มกระทะ โอ้ย เต็มกระทะ เต็มถาด เอ้ย บอกมากันได้ แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำหมดแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายเข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้นะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะ คอมเมนต์ติชมว่าเป็นแนวไหน ขอบคุณขอบคุณครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันต่อพี่น้อง มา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  ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายเข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกคนเลยครับเด้อ พู้นนะ คักขนาด คักขนาด ส้มผักเสี้ยนหอมห่วยๆ พี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่งนี่ ปะโต๊ะปะโต๊ะพู้นแล้ว ขอบคุณขอบคุณครับ แซ่บๆ นำกัน เป็นตาหน่าย เป็นตาหน่ายล่ะพู้นนะ เว้ามาน้ำลายไหลแล้วล่ะ คักๆๆๆ ยาวนำกันพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปาย เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้เห็นคลิปใหม่ๆ ก่อนหมู่ก่อนพวกซั่นเด้ เอาเอาเอา ยาวนำกันพู้นนะ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ คักขนาด คักขนาด ออกมากันน้ำลายไหลไป แซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคนครับ นัวหัวม่วนนำกัน คักขนาด คักขนาดพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็น้ำลายไหล คักคักคัก โอ้ย เว้ามาแล้วก็น้ำลายไหลครับ ขอบคุณขอบคุณครับผม เข้ามาเบิ่งมาแยง แซ่บๆ นำกันต่อพี่น้อง คักขนาด คักขนาด โอ้ย แซ่บๆ ไป เอาพี่น้อง ลำลาพาจาก คำใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับผม เข้ามาเบิ่งมาแยงกับมาติชมนะ ว่าเป็นแนวใด มาคอมเมนต์ มาติชม ขอบคุณขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย